สวัสดีครับผม วันนี้ก็ทำข้าวมันไก่นะ ตักไก่ออกมาก่อน เดี๋ยวมาฉีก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  ต้มนะฮะ ใส่ฟักหนุ่มนะ ฟักเขียวแก่ไม่มี นี่ 15 น่องนะครับผม นะ 15 น่อง ข้าวก็ทำไว้แล้วนะฮะ
ระหว่างโดกับเมสซี่
นี่ก็ปรุงไประดับหนึ่งแล้วนะครับผม รออีกนิดหนึ่ง อันนี้ก็สุกแล้ว ใส่ทีหลังนะ ตะกี้นี่เอง นะ นี่ค่อยมาฉีก น่องไก่นะครับผม
โรนัลโด้ไง
นะ เดี๋ยวจะทำน้ำจิ้มนะฮะ เสร็จนี้ก็จะทำน้ำจิ้มก่อน นะฮะ นี่รออีกนิดหนึ่งนะฮะ ได้แล้ว น้ำซุปนะฮะ
ล่าสุดก็ยิงนะ นัดล่าสุด
โอ้โห อันนี้เป็นพิซซ่านะฮะ ลูกสาวทำตะกี้ ชิมไปแล้วนะครับผม นี่ข้าวมันไก่นะฮะ ข้าวมันไก่ นี่น้ำซุปมัน เดี๋ยวก็ต้นหอมผักชีนะ ก็จะเอาล้างนะฮะ ส่วนข้าวก็เรียบร้อยแล้วนะ หุงไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็เสร็จนะฮะ กำลังจะทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่ครับผม วันนี้นะฮะ ข้าวมันไก่ อีกฝาอีกนิดหน่อยนะฮะ อีกสัก 5 นาทีน่าจะเสร็จแล้ว ฟักก็นานอยู่บ้าง แต่ว่าก็ได้อยู่นะฮะ รออีกสัก 5 นาที 10 นาทีพอละนะฮะ เสียดายไม่แก่นะ โอเคนะ กินข้าวด้วยกันนะฮะ พิซซ่าข้าวมันไก่ เดี๋ยวทำน้ำจิ้มก่อนนะครับผม